โอ้ วันนี้นะครับเป็นวันพักผ่อนของเราพวกเราชาวดวงแก้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสมานั่งดูภาพ ในการทำงานครั้งที่ผ่านมาของเรา ลาวนะฮะ โดยมีพี่น้องชาวลาวของเรามานั่งอยู่ด้วยนะครับ วันนี้รายการพิเศษนะครับ ได้สนทนา
เนี่ย
พูดคุยกัน
เหตุถ่ายทำเนี่ยเพราะว่าชีวิตต้องสู้นะ
ชีวิตมันต้องสู้ครับ
เนาะดูเนี่ยดูสภาพเนี่ย
เรามาดูความสำเร็จนะของบริษัทดวงแก้วเราครับ
ข้ามน้ำข้ามท่า
สำเร็จแค่ไหนอย่างไรนะครับลุยเราลุยกันทุกที่ลุยกันทุกที่
ดูหนทาง
ครับไม่ได้มากันแบบง่ายๆดวงแก้วครับ
ว่าจะ ลำบากหรือไม่ลำบากก็ดูเองเนาะ
ต้องลำบากก่อนครับถึงค่อยรวยฮะ
ใช่
งานนี้
ดูที่จะบุกแต่ละงาน
ต้องสู้ก่อนนะถึงจะชนะงานนี้ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับสู้อย่างเดียวเราจริงไหมฮะคุณสุเน
ที่เฮาใส่อะไรของคำมาดี
จริงครับ
โอ้โหสุดยอดงานนี้ครับ
ดูทีมงานดูทีมงานดูทีมงาน
พาพี่น้องมารวยกันทุกคนครับเพื่อนสุเนเพื่อนแก่นพี่เมียนะครับโอ้
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้เราดูภาพของทีมงานที่ว่าที่จะไป สาธิตแต่ละที่นะดูที่การว่าลำบากหรือไม่ลำบากก็คิดเอาเอง
คิดเอาเอง
เนาะ
ครับ
วิวทัศน์สวยแต่ถนนมันไม่สวยเนาะ ก็เอาง่ายๆนะแบบนี้อันนี้เข้าสวนกาแฟของ ไหนก่อน กาแฟของ ว่างั้นพี่
คำมานี่คำมานี่
คามานี่คามานี่เขาชื่อคามานี่หรือบริษัท
แน่นะ บ่ซื้อ
เดี๋ยวรายงานตัวนิดนึงว่าลูกพี่ชื่ออะไร
เจ้าของสวน ชื่อบุญรับแก้ววณิวัน
รับแก้วดีวันเนี่ยเป็น
เป็นฝ่ายกลุ่มทั้งงานหัวหน้ากลุ่มของ KCFC ในคณะกลุ่มของ KCFC สมาคมชาวสวนและสหกรณ์ชาวสวนไทยกาแฟ
นี่นับถือดวงแก้วไหมที่มาด้วยใจไหม
ที่เราได้ลองเรื่องอันนั้นสารปรับปรุงดินตัวนี้เราก็ยอมรับได้ประมาณหม้อง 80% ที่คือทางคำมานียั่งยืนเนาะแต่ว่าที่ต่อไปนี้อาจสิแม่นว่าถ้าว่าเราได้ใช้ตัวจริงอาจก็เราต้องประเมินผลอีกที่ว่าทางทีมงานของดวงแก้วมาประเมินผลแล้วเราก็ยอมรับว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจดีแท้แต่ว่าบ่ทันได้ว่าแม่นร้อยนะเพราะว่าเราต้องได้เก็บข้อมูลทั้งเบิดที่ว่าสำหรับสมาชิกเราที่ได้ทดลองดวงแก้วไปแล้วเนาะเพราะว่าเราเก็บข้อมูลทั้งเบิดมันบ่ทันแล้ว
อันนี้ แต่สินค้าของเราเนี่ยมีบ่
บ่เพราะว่า สินค้าของเราส่วนหลายก็อาจสิใช้พวก ผ่านมาอาจใช้ภาคส่วนที่เป็นพวกเคมีทั้งนั้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมาลองเป็นพวกอันนั้น พวกสารปรับปรุงดินหรือว่าเป็นสารที่ว่าบ่มีเคมีเป็น ออร์แกนิกล้วนๆนะ
อันนี้เป็นดวงแก้วออร์แกนิกนะ
โอเค
ดวงออร์แกนิกถ้าคิดว่าต่อไปเนี่ยถ้าเราดูถ้าจะให้เมื่อกี้ 80% นะ
โอเค
80%
โอ้เสี่ยว
ตอนนี้หลังจากที่เรามาทดลองใช้
อันนี้เสี่ยวเรามาแล้วครับเสี่ยวตี้เสี่
ตี้
ถ้าเราจะพูดได้
ตีนะครับ อันนี้ดูนะวันนั้นเราดูไว้ด้วยกันนะครับ
มันต้อง
นี่คือการเปลี่ยนแปลง
รอผลที่ว่าเก็บเกี่ยว
ช่วยพูดดิ
น้ำหนัก
ดวงแก้วสุดยอดยังไง สุดยอดจังซี่จังซี่
ที่ว่า
โอเคนะแฟนเราก็โอเคพ่อก็โอเค
ก็ต้องมาดูการผลผลิต
โอเค
นะ สมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยใช้ดวงแก้ว ไม่เคยใช้ดวงแก้วเนาะใช้แต่อันอื่นมา
แม่ใส่ในที่หรือว่า
ไร่หนึ่งจะได้สักกี่ตัน นะอันนี้แล้วก็
ตัวนี้ครับต้องได้มาสมเทียบระหว่างดวงแก้วหรือว่าผักซันสวนสารต่างๆ หรือว่าเป็นเคมีอิหยังก็แล้วแต่ที่เขาใส่ผ่านมา บทพิสูจน์แรกศึกษาบทพิสูจน์ที่
อันนี้มาทดลองกัน
โอเค
ว่าจะจริงใจหรือไม่จริงใจ
นี่ ภาพทดลองเลยภาพทดลองเบื้องต้น
อันนี้ภาคหนึ่ง
เออ
ยังไม่เจอภาคสองเนาะ
นี่
ถ้าเจอภาคสามเนี่ยก็จะรู้ว่า
จังหวะกันใหม่
อะไรคืออะไรนะ อันนี้เราก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคือว่าเต็มใจดวงแก้ว หรือว่ามันมีดวงแก้วเราเนี่ยแต่ว่าขอให้ประชาชนลาวนะท่านก็เป็นลาว
โอเค
คอยเป็นไทย อันนี้บอสกับไทยทีนี้ทำไมไทยกับลาวเนี่ยทำไมถึงก็มาเจอได้
เพราะว่าอยู่ในที่อันนั้นเจ้าของเองไปประชุมอยู่จำปาสักแกรนเนาะเพราะเขาก็พูดแล้วว่า เจตนารมณ์ของประธานบริษัทหรือท่านทางบอสที่เนาะหรือว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องที่นั่นก็แล้วแต่คือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าซอยชาวสวนหรือว่าเกษตรกร โดยที่บ่ได้จำแนกว่าลาวหรือไทย เป็นชาวสวนเขาต้องได้สวนนั้น